หมอตู้นะครับผมเป็นเจ้าของแบรนด์ Funfed ครับผมผลิตภัณฑ์ช่วยป้อนยาน้องหมาและวิตามินอื่นๆนะครับผม
คุณหมอเราร่วมงานกันมากี่ปีแล้วนะ
น่าจะประมาณสองปีได้แล้วครับผม
ภาพรวมการทำงานของ Funfed กับ TE Digital เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จะมีการประสานงานถ่ายทำคอนเทนต์ทำ marketing ร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยร่วมกำหนดแคมเปญนะครับการทำ marketing ในรูปแบบต่างๆของตัว ที เนี่ย provide เรื่องของ facility ต่างๆให้กับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการออกมาถ่ายนอกสถานที่การทำคอนเทนต์การทำวิดีโอแล้วก็การดูแลตัวเพจ Facebook ให้นะครับผมเป็นอย่างดีเลยนะครับ
รู้สึกโอเคไหมคะกับการร่วมงานกับ TE Digital ค่ะ
รู้สึกโอเคมากเลยครับผมเนาะเราไม่ได้ทำงานกันเหมือนเจ้านายลูกน้องเนาะเราก็ทำงานกันเหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่าก็คือใครมีแนวคิดอะไรอยากจะนำเสนออะไรก็สามารถพูดคุยปรึกษากันได้เราอยากจะทำประมาณนี้อ่าทางฝ่ายของตัว ที อี นะครับสามารถตอบสนองได้อย่างไรบ้างนะครับมีตรงที่ต้องปรับปรุงทำให้มันโอเคขึ้นดีขึ้นอะไรแบบเนี้ยนะครับผมนะก็ทำให้การทำงานเนี่ยมันค่อนข้างราบรื่นสะดวกนะครับผม
โอเค ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะคุณหมอ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
โอเค ได้แล้ว <laughs> ประยุกต์เวอร์
เป็น